อย่าต้องเก็บทุกอย่างมาใส่ใจ เพราะยิ่งคุณมีภาระหนักเท่าไหร่ ในเรื่องของจิตใจคุณ คุณยิ่งไม่สามารถที่จะรู้สึก คิด เชื่อ และลงมือทำไปสู่การประสบความสำเร็จได้เลย อดีตก็คืออดีตครับ ปล่อยมันไปซะบ้าง จะได้ไม่หนักเกินไป จงปลดปล่อยให้ตัวเองได้สบายใจซะบ้าง ได้เป็นอิสระจากความคิดซะบ้าง บางครั้งเนี่ยเราใช้ชีวิตตามความคิดคนอื่น ตามสิ่งที่คนอื่นเนี่ยต้องการให้เรารู้สึก บางคนต่อต้าน บางคนเกลียด บางคนโกรธ บางคนอิจฉา บางคนเนี่ยอยากให้เราเป็นอย่างโน้นเป็นอย่างนี้ ปล่อยให้ตัวเองเป็นอิสระบ้างเถอะครับ อย่าต้องยอมทุกอย่าง ทำทุกอย่าง ให้ถูกใจทุกคนครับ ถ้าบางคนเขาไม่เข้าใจในตัวคุณ นั่นเป็นเรื่องของเขา ทัศนคติเขา จงฝึกที่จะรักและแคร์ตัวเองซะบ้าง แคร์จิตใจ แคร์ความรู้สึก แคร์ความคิดตัวเองซะบ้าง อย่ากลัวที่จะไม่ดีพอ อย่ากลัวไม่เป็นที่รัก บางครั้งการที่คุณขาดความเป็นตัวเองมากเกินไป ขาดความคิดความเชื่อในแบบตัวเอง ต้องคอยคล้อยตามคนอื่น ถ้าคนอื่นไม่ดี ฉันอาจจะเห็นว่ามันไม่ดีนะ แต่ฉันก็กลัวเขาเนี่ยไม่ยอมรับฉัน กลัวไม่เป็นที่รัก ฉันก็ต้องทำตามเขา หรือบางครั้งเนี่ยคุณมีจุดยืนในแบบตัวเอง คุณไม่กล้าแสดงออก กลัวเพื่อนว่าแตกต่างจากในกลุ่ม กลัวจะไม่มีเพื่อนครับ เพราะฉะนั้นคนส่วนใหญ่เนี่ยในซิกนิสเนี่ยเขากลัวไม่มีเพื่อน กลัวไม่เป็นที่รัก กลัวถึงความไม่แน่นอนครับ อย่ากลัวทุกอย่างจนเกินไป เพราะบางครั้งเนี่ยชีวิตมันเป็นของคุณครับ บางครั้งเวลาที่เราถูกความคิดและความเชื่อของใครเนี่ยบงการความคิดเรา จนเราเนี่ยเดินผิดทางครับ และมันเสียเวลาชีวิตมากๆ คุณเชื่อไหมครับว่าถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยแคร์ตัวเองมากขึ้น รักตัวเองมากขึ้น คุณจะกล้าบอกถึงจุดยืนของคุณ คุณจะกล้าบอกใช่ในเรื่องที่คุณต้องการ คุณจะกล้าบอกไม่ใช่ในเรื่องที่คุณเนี่ยไม่โอเค ไม่ต้องการ เพราะฉะนั้นอย่าเก็บทุกอย่างมาใส่ใจ แต่ให้กลับมามองตัวเองว่าฉันเนี่ยต้องการอะไรกันแน่ ที่จะไปสู่ความสำเร็จและชีวิตในแบบที่ฉันเลือก เชื่อครับว่าคุณเนี่ยอยากมีเงิน มีความสุขความรักที่ดี สุขภาพที่ดี รวมไปถึงความสงบจิตสงบใจด้วย เพราะฉะนั้นคุณสามารถมีทุกอย่างได้ อย่าเก็บทุกอย่างมาใส่ใจ คุณทำได้ครับ Motivation Podcast สวัสดีครับ